ฝันเห็นจมูกหมายถึง พึงระวังความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดี อาจเกิดความบาดหมาง หรือขุ่นข้องหมองใจ อันจะเป็นฉนวนทำให้ไม่ไปเผาผี ไม่กินเส้นกัน จะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันตก มาจากคนผิวสองสี มีโอกาสเจ็บป่วย หรือเลือดตกยางออกได้ จะเจอเรื่องขุ่นมัว เสียใจ กับสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวัง หรือหวังไว้แล้วไม่ได้ดังหวัง ทางด้านความรัก คนที่มีคู่แล้วจะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ถ้ายังไม่รู้จักอภัยให้กันและกัน คุณควรระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจ หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณหวังไว้ ทางด้านการงานการเงิน เงินพิเศษจะเข้ามาเรื่อยๆจากงานเดิมๆ เพราะด้วยความสามารถและผลงานของคุณที่ได้รับการยอมรับ ควรระวังข้าวของมีค่าจะเสียหาย เครื่องจักรที่จำเป็นต่ออาชีพของคุณจะชำรุดจนต้องซื้อใหม่ หากคิดจะเก็งกำไรหรือเล่นหุ้น จะไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรรอเวลาสักพักหลังวันเกิดของคุณ เลขนำโชค หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสี่เจ็ด เก้าศูนย์ สองสี่